สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตทำเป็นคลิปรวมไปเลยนะครับผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวชุดนี้มีหกตัวใครชอบตัวไหนก็แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่าคือจริงๆอ่ะผมชอบทำคลิปรวมแบบนี้นะผมอยากให้ลูกค้าได้อ่าเขาเรียกอะไรได้เปรียบเทียบได้เปรียบเทียบเสียงว่าชอบเสียงแบบไหนแบบไหนแบบไหนก็ว่ากันไปเพราะแต่ละคนชอบเสียงกีตาร์ไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคมาตัวแรกเลยตัวนี้เอ่อ เอฟ จี สามศูนย์สาม ตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่นะบอกไว้ก่อนเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยผมผมบอกไว้ก่อน <coughs> ผมแจ้งก่อนตัวเนี้ยผมผมจำไม่ได้ว่าลูกค้าน่าจะอยู่ที่ตลิ่งชันมั้งที่ได้งานเก็บสะสมผมไปจริงๆอ่ะตัวเนี้ยผมเก็บไว้สองตัวอ่าเป็นงานสะสมสภาพดีมากแล้วก็เนี่ยผมได้มาอีกแล้วสภาพเป๊ะเลยสภาพเหมือนตัวที่ผมขายไปเลยนะครับผมอ่าใครที่ชอบเก็บสะสมพวกวินเทจสวยๆนะครับผมตัวนี้ก็อีกตัวไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น เอฟ จี สามศูนย์สาม นะครับผม Japan อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูผมขึ้นสายเบอร์สิบให้นะเดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องสภาพกันอ่าผมลืมบอกไปตัวนี้ได้หมุดทองเหลืองมาเลยคือหมุดทองเหลืองอ่ะมันจะช่วยให้ sustain หางเสียงมันจะยาวขึ้นนะครับเดี๋ยวลองฟังดูคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นคลิปรวมอ่าอุ้ยเล่นดีมากเลยตัวเนี้ยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคือจริงๆ Yamaha เล่นไปเถอะ Yamaha Morris น่าเล่นเกือบทุกตัวแหละ <laughs> มาก็เนื้อเสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ อ่า ว้าวแจ๋ว เอฟ จี สามศูนย์สาม นะครับผม ตัวนี้ เจ็ดพันสามร้อย เป็นรุ่นใหญ่นะครับผม อ่า เลขสวยด้วยนะครับ สามศูนย์สาม ใครชอบก็ปิดไปได้เลย ค่าส่งเหมือนเดิมเลย โอนเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทาง สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับผม เจอในเพจในกลุ่มก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย โอเค อันนี้ตัวที่หนึ่ง อ่า ลืมบอกสภาพ <laughs> แป๊บหนึ่ง คือจริงๆสภาพสวยเลย สภาพดีเลยนะครับผม อ่า ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับ ริ้วรอยไม่ค่อยมีเลยนะครับผม โอเค อ่า ตามนี้เลยนะครับผม ก็มี อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดูให้ มีตรงนี้จุดเดียว ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับผม แล้วก็มีที่ห้อยสายสะพายด้วยนะครับ ข้างหลังจะเป็น American Walnut นะครับผม สวยเลยตัวนี้เดิน abalone รอบตัว อ่า ตัดขอบดำนะครับผม สวยครับสวย ตัวนี้สวยเลยนะครับ โอเค ข้างหน้าสภาพนางฟ้าเลย ใครที่ชอบ โอ เอ็ม สวยๆนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาด ตัวนี้ เจ็ดสิบสาม อ่า ชอบหรือพร้อมปิดทักแชทปิดได้เลย แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลย โอเค อันนี้ตัวที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับผม มา <coughs> โอเค ตัวที่สองกันเลย ตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู สามสิบ Morris ป้ายเหลี่ยมเป็นปีเก่า ตัวนี้จะ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก่อน ใครชอบก็แคปรูปส่งเข้ามาได้เลยนะครับผม ปีเก่านะ ตัวนี้น่าเล่นมาก อ่า อยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้คือ Morris นะครับผม ดับเบิลยู สามสิบ ป้ายเหลี่ยมปีเก่า ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบให้นะครับผม ก็สวยครับ เป็นปีเก่า สวยมากเลย เป็นกีตาร์เก่า อ่าริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับผมหัวตามนี้เลยนะครับผมสวยโลโก้ไม่มีหลุดลอกนะครับผม touch slot ใช้งานได้ปกติทุกอย่างลูกบิด อ่าลูกบิดตัวนี้ไม่ใช่ลูกบิดเดิมของมันลูกบิดตัวนี้ดีกว่าลูกบิดเดิมของมันอีกนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอ่ะตามนี้เลยครับผมสวยครับสวย คออ่ามันจะมีพวกเอ่อ รอยขีดข่วนตรงคอประมาณนี้เล็กๆอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับผม ด้านหลังด้านหลังก็ตามนี้เลยลายไม้สวยมากนะครับผมก็จะเป็นเอ่อละอองละอองเลกเกอร์เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ตามสภาพอายุการใช้งานบางทีก็เอ่อเขาเก็บการเก็บรักษาอะไรแบบนี้อากาศมันชื้นบ้างอะไรบ้างมันมันก็เป็นส่วนนะครับผมอ่ะก็ เห็นเห็นไหมจริงๆจริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆจะมองไม่เห็นเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมเนี่ยถ้ามองผ่านกล้องอาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นอ่า binding ปิ้นนิดหน่อยอ่ะแต่อย่าไปซีเรียสมันไม่ได้มีปัญหาอะไรข้างๆก็จะเป็นฝ้าจางๆนะครับผมอันนี้ก็สายลุยหน่อยนะครับผมให้สำหรับคนที่สายลุยหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผมกีตาร์เสียงดีตัวนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยค่าจะส่งรายละเอียดตามที่ลงไว้ให้เลยนะครับผมพร้อมทักแชทปิดได้เลยนะครับผมแคปรูปส่งเข้ามาโอเค อันนี้ตัวที่สองนะครับผม มา ตัวต่อไปกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> เอฟ จี สองห้าศูนย์ เอ็ม นะครับผมตัวนี้เป็น Top Solid นะครับก็หนึ่งเก้าแปดศูนย์ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวนี้เพิ่งขึ้นสายไปเสร็จเมื่อกี้ <laughs> เพราะว่ามันต้อง burn สายนิดนึง ตัวนี้ Top Solid นะ สองห้าศูนย์ เอ็ม นะครับผม อ่าได้แล้ว Top Solid นะครับผม สองห้าศูนย์ เอ็ม ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันต่อเลย สายผมขึ้นให้เป็นสายเบอร์สิบ หลังๆนี้ผม <laughs> ผมไม่ได้ใช้สายเบอร์สิบเอ็ดนะ พอดีมันยากต่อการที่ผมทำรีวิวเพราะนิ้วผมมันยังไม่หายดี เพราะนิ้วล็อกนะครับผม โอเค ตัวนี้สภาพโดยรวมสวย ผมชอบ ผมชอบตัวนี้มากเลย ผมเคยแจ้งว่าผมชอบกีตาร์เก่าๆ ไม้จะเข้มนะครับผม ข้างหน้าไม้จะเข้มนะครับ อ่ะ ริ้วรอยข้างหน้าไม่ค่อยมีนะครับผม สวยเลยตัวนี้ไม่ค่อยมี หัว อ่า เดี๋ยวผมช่วยดูให้แป๊บนึงนะ มันก็อาจจะมีแบบนี้สกิปเล็กๆน้อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูให้ อ่ะ ก็มีพวกสกิปตรงนี้เล็กน้อยนะครับผม ลูกบิดเอาไปขัดเอาหน่อยนะ <laughs> ไม่มีเวลาขัดให้เลย ก็ตรงนี้อาจจะเป็นพวกริ้วรอยอ่ะ ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมอ่า ตรงคอเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อย นี่เนี่ย ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ลูกค้าดูไปด้วยนะครับผม รายละเอียดผมจะแจ้งทุกจุดเลย ลูกค้าดูไปด้วย แต่ว่าบางทีเผื่อผมอาจจะไม่เห็นมองผ่านไปลูกค้าก็สังเกตเอาในคลิปด้วยนะครับผม เพราะว่าเราเราขายของเราไม่ปิดกัน เราขายอยากให้มันจบนะครับผม เราไม่ต้องมานั่งแก้นั่งทะเลาะกันไม่ไม่เอาแบบนั้นนะครับ โอเค สภาพตามนี้เลยนะครับผม มีริ้วรอยบ้างนะครับผมตามคอนะครับผม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นฝ้าจางๆ อย่าไปซีเรียสมัน เขาบอกว่ากีตาร์ ยิ่งฝ้าขึ้นนะเสียงยิ่งดี อันนี้คือเรื่องจริง จ <laughs> ริงๆ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อ่า ตรง ตรงด้านหลังมันจะมีรอยกระเทาะเล็กน้อย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเนี่ย แค่เปลือกนอกนะ เนี่ยเนี่ย แค่เปลือกนอกเฉยๆ อ่า ดูไกลๆเลย แค่เปลือกนอกนะครับผม ไม่เป็นไร เล่นไปเถอะ ไม่เป็นไร จริงๆผมก็เก็บได้แหละ แต่ไม่ ไม่เอาดีกว่า โอเค ตัวนี้ ห้าสิบสาม Top Solid นะครับผม สองห้าศูนย์ เอ็ม นะครับ เปลี่ยนสายให้เรียบร้อยหมดแล้ว เสียงดีครับตัวนี้ โอเค ก็เหมือนเดิมเลย ค่าจะส่งรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ ก็แคปรูปส่งเข้ามา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม Japan อันนี้คือตัวที่สามนะครับ มา อ่า ตัวที่สี่ Cat Eye ซี อี สองห้าศูนย์ นะครับผมสวย Japan เขาบอกว่า Cat Eye ถ้าใครใครได้เล่น Cat Eye เหมือนได้เล่น Martin อันนี้ก็เรื่องจริงใช่ ส่งวัตถุดิบอ่า เขาจะส่งวัตถุดิบไปไอผลิตให้ที่อเมริกา แล้วก็ผลิต Cat Eye ออกมา เครือข่ายเดียวกัน เครือข่ายเดียวกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นสายเสร็จ Cat Eye น่าเล่น ผมเองก็ชอบเหมือนกัน อ่า ได้แล้ว นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็เทียบเสียงเอาใครชอบแบบไหน Cat Eye ผมก็ชอบเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก มันจะมีแค่หลักๆเลยก็เป็นแค่คอตรงนี้นะครับผม บางทีก็บางทีเจ้าของเดิมเขาวางการวางการอะไรแบบนี้เขาไม่ค่อยระวัง มันก็อาจจะมีนะครับผม เนี่ยมีแค่ริ้วรอยตรงนี้แค่นั้นเอง นอกนั้นก็สวยหมดเลยนะครับผม อ่า ด้านหลังเป็น Rosewood นะครับผม ก็ประมาณตามนี้เลยลูกค้าก็ดูไปด้วยนะครับผม อ่า โอเค หุยลายไม้สวยมากตัวนี้ ลายไม้สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ โรสวูดสวยมาก ข้างหน้าก็ตามนี้เลย ก็อาจจะเป็นพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร เนี่ย พวกเสี้ยนแบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ เฉดสีก็โดนฟอกอากาศอะไรบ้าง ก็ ก็ธรรมดาของ ของกีตาร์เก่านะครับผม โดยรวมแล้วสวยครับโดยรวมแล้วสวยเลยตัวนี้ Cat Eye สองห้าศูนย์นะครับผม Japan นะครับใครชอบก็ปิดได้เลยนะครับตัวนี้ห้าสิบสามนะครับผมสนใจก็ทักแชทกันเข้ามานะครับผมโอเคตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคอันนี้ตัวที่สี่ก็แคปรูปส่งเข้ามา Cat Eye นะครับผมอีกตัวหนึ่งก็น่าเล่นเหมือนกัน ผมชอบเสียงมันมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตใช้ capo นิดนึงนะ Cat Eye อะผมชอบชอบ นี่ ยิ่งเราไปเปลี่ยนสายดีๆใช้อ่ะกีตาร์เสียงดีมากหาเลยใช้เลยพวก D'Addario ของแท้พวก Elixir อะไรก็ได้นะครับผมโอเค มา ตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ผมทำคลิปลงไปให้แล้วเมื่อตอนกลางวัน เอฟ จี สองศูนย์สอง ดี ตัวนี้ผมจะฝังเป็น Sonic Tone ให้ก็เป็นระบบไฟฟ้าไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเออยังยังยัง แป๊บนึงขอไว้ก่อน อ่ะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะ <laughs> ลูกค้าก็ ค่อยๆดูฟังไปด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงกีตาร์เปล่าที่ผมเล่น อ่ะเดี๋ยวผมเสียบตู้แอมให้ดู ปึ๊บอันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม นี่ออกงานได้เลยนะ นะ อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมโอเคประมาณนี้ อ่าตัวนี้หลักๆเลยอ่าฟอกอากาศเหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมแต่อันนี้มันจะเห็นชัดเลยนะครับผมอ่าแค่ตรงนี้เอง ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะนอกนั้นไม่มีอะไรก็อ่าจางๆตรงคอเล็กๆน้อยๆนะครับผมแค่นี้เองนอกนั้นสวยเลย โอ เอ็ม ตัวนี้ตัวนี้ห้าสิบสามนะครับผมก็ทักแชทปิดได้เลยสวยนะตัวนี้สภาพดีมากเลยข้างหน้าแทบจะไม่มีริ้วรอยจริงๆสภาพเกือบนางฟ้าเลยก็มีฟอกแลกเกอร์เอ่อฟอกอากาศตรงนี้แค่นั้นเองการเก็บรักษานะครับผมบางทีมันอยู่ในเมืองหนาวมันก็อาจจะเป็นพวกความชื้นความอะไรแบบนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้ตัวที่ห้านะครับผมก็ตัวนี้ห้าสิบสามเป็นโป่งไฟฟ้าอันนี้ผมเอามา ติดตั้งเสริมใครเผื่อเผื่อว่าใครอยากได้วินเทจเอาไว้เล่นเป็นโป่งไฟฟ้านะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ Japan สวยสภาพสวยมากตัวนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมแคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาโอเค มาตัวต่อไปตัวสุดท้ายอันนี้ตัวที่หกจะเป็นป้ายเขียว เอฟ จี หนึ่งเจ็ดศูนย์ โอ เอ็ม ตัวนี้สภาพดีเลยเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนลูกบิดวินเทจมากเอาไปขัดเองนะ <laughs> อันนี้ไม่ขัดอะไรนะ ก็จะมีริ้วรอยแค่ตรงนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตรงนี้นะครับให้ดูริ้วรอยก่อน มะฮอกกานีผมชอบมากเลยไม้มะฮอกนะครับผม พวกนี้ก็จะเป็นพวกคราบนะครับผมเนี่ยจะเป็นพวกคราบเราก็ค่อยๆหาน้ำยาอะไรมาเช็คอีกทีหนึ่ง อ่ะสภาพสวยเลยสภาพดีก็อาจจะเป็นพวกอ่าพวกเสี้ยนไม้ตามอายุการใช้งานของกีตาร์หลายสิบปีนะครับผม สี่สิบห้าสิบ ปีสภาพนี้ถือว่าโอเคอันนี้จะเป็น โอ เอ็ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตั้งเสียงก่อน ตัวนี้หายากนะหนึ่งเจ็ดศูนย์ส่วนใหญ่จะเจอแต่หนึ่งสามศูนย์นะครับผม จะเป็นปีเก่าตัวนี้เป็นปีลึกอยู่พวกตระกูลป้ายเขียวจะเป็นพวกปีเก่า โอเค ตีคอร์ดมันมาก ตัวนี้น่าเล่น ใครที่ตัวเล็กๆนะตัวนี้ เล่นดีเลย ตัวนี้ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม Japan ป้ายปีเก่านะครับผมตัวนี้ป้ายเขียวนะครับก็สนใจก็ทักแชทส่วนตัวกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแคปรูปส่งเข้ามาเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามานะครับผมถ้าเจอในเพจแล้วแต่ความสะดวกของของลูกค้าเลยใครจะถนัดเอ่อแอดไลน์หรือทักแชทส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับผมโอเคชุดนี้หกตัวฝากด้วยในค่ำคืนนี้สวัสดีครับ